ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ วันนี้พาเจ้าตัวเล็กมาให้อาหารปลากันนะคะ มาดูค่ะปลานิลของเราโอ
ไม่ได้แกะ
้ เยอะมากเลย
อ้วน
แกะได้ไหมครับ
ไม่ได้
ระวังตะลิ่งขึ้นมาหน่อยลูก กลัวมันพัดตกลงไป ดูค่ะทุกคน นี่นะคะ พอเวลาเราเดินมาอย่างนี้เขาได้ยินเสียงเขาจำได้นะคะ เขารีบมาเลย โอ้กำลังตัวโตนะคะ นี่ปลานิลได้3 เดือนแล้วค่ะ โอ้อันนี้เห็นชัดมากเลยนะคะ เมื่อก่อนยังไม่ชัดขนาดนี้ หมูปั้นอย่าไปใกล้ตลิ่งมากนะลูก
นี่ดูมันกิน
โอ้ นี่ค่ะเราจะสังเกตว่าที่อยู่ไกลๆนะคะ น้ำกระเพื่อมอยู่นะคะ ก็คือปลาเขากำลังมานะคะ นี่เห็นชัดมากขึ้นเยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนยังไม่เห็นชัดขนาดนี้ ตอนนี้หลังจากโนอึลผ่านไปนะคะ ตอนที่นั้นช่วงนั้นน้ำของเราจะขุ่นนะคะ
โอ้โห
แต่ตอนนี้น้ำเราใสแล้วค่ะ ถือว่าน้ำปรับสภาพได้เร็วมากนะคะ ใสกว่าเดิมแล้วค่ะ นู่นเขามาจากไกลๆเลย
อันนี้ลงกินใหญ่ มันนี่แกะให้ได้ มันนี่แกะให้ได้
แกะได้ไหมครับ
ไม่แกะให้ได้ไงไหม
นี่เป็นอาหารปลา ให้พ่ออ้วนแกะให้สิ
อะไร อุ้ยไปหิว
ดูใกล้ๆนะคะ เขาตัวใหญ่ประมาณ3 นิ้ว น่าจะประมาณ3 นิ้วได้ค่ะ อะไรอย่าไปใกล้ตะลิ่งมากนะลูก โอ้โห
กินใหญ่เลย น้องน้ำไม่หิวด้วย โอ้โหตรงนี้มีเยอะกว่า3 4 3
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ยังกินทั้งหมด 4 5 6โอ้โห
ดูนะคะ ให้เขาได้กินทั่วถึงนะคะ กระจายไปทั่วเลย เยอะมาก
มังคีอาสันมังคีอาสัน อ๋อ ยังกินไม่หมด50